วันนี้เมด้าตื่นแต่เช้านะคะ วันนี้เราจะทำ Sandwich กินกันใช่ไหมคะ แล้วก็นี่เราจะมาเก็บผักสลัดนี้ไปกินทำ Sandwich นะคะ ปลูกแล้วต้นใหญ่เลย ดูแล้วเมด้าเด็ดยังไงคะ เด็ดนะคะ ไม่ตัดค่ะ <laughs> อ่ะ ดูเด็ดแบบนี้ลูก นี่ต้นมันเห็นไหม นี่โอ้ต้นมันใหญ่เลยค่ะ เมด้าดูเร็ว นี่ เมด้าตัด นี่ เอาใส่ในนี้ค่ะ ใส่ในนี้ ใส่ใน bucket ใช่ไหม นี่ ดึงตรงนี้ค่ะ ดึงตรงนี้ นี่ ใส่ตรงนี้ใช่ไหม แล้วก็ดึงอีก ดึงอีก นี่ เอากรรไกรไว้ในนี้ อ่ะ แล้วเมด้าดึง เอาต้นนี้ใส่
ค่ะ
เมด้าเก็บมาแล้ว เมด้าก็ล้างผักเองใช่ไหมคะ โอ้โห เอาดินออกให้หมดค่ะ ล้างดินเห็นไหม ล้างดินออกให้หมด Good girl นี่ผักที่เมด้าเก็บมานะคะ
เมด้าเก็บมา
เย้ มัมมี่ปลูก เมด้าเก็บใช่ไหม เก่งมาก ว้าว ต่อมาเราก็มาทำ Sandwich นะคะ เริ่มแรกเราก็บีบซอสมายองเนส หรือซอสมะเขือเทศนะคะ ลงไปที่ขนมปังค่ะ หลังจากนั้นก็ตกแต่งด้วยผักต่างๆนะคะ เช่น แครอท มะเขือเทศ ผักสลัด แตงกวา ผักกาดขาว หรือผักอื่นๆตามที่เราชอบเลยนะคะ จัดวางไปให้น่ารับประทานนะคะ นอกจากผักสีต่างๆแล้วนะคะ จะช่วยเพิ่มความอร่อยแล้วยังเพิ่มสีสันให้ดูน่ารับประทานด้วยนะคะ นี่จะเห็นได้ว่าเราก็จัดเรียงอย่างสวยงามนะคะ ชอบมากชอบน้อยใส่ได้ตามใจชอบเลยค่ะ ขั้นตอนต่อมานะคะ เราก็วางสแปมลงไปบนผักของเรานะคะ จะ1ชิ้นหรือ2ชิ้น แล้วแต่ความชอบของเราเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็วางไข่ดาวลงไปตกแต่งให้สวยงาม เพิ่มความอร่อยให้กับ Sandwich ของเราด้วยค่ะ ในนี้เราก็วางแบบจุใจมากๆเลยนะคะ นี่ ก็เป็นอันว่าเสร็จแล้ว Sandwich ของเรา และ Sandwich ของเรานะคะ ก็ได้มาอยู่ตรงหน้าเมด้าแล้วนะคะ ก็เลือกกินแต่สแปมอย่างเดียวเลยนะคะ ดูแล้วน่าจะอร่อยอร่อย และนี่คือหน้าตา Sandwich ที่เราทำออกมานะคะ สำหรับใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกด Like กด Share แล้วก็กด Subscribe พวกเราด้วยนะคะ